สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะ ในครั้งนี้นะครับผมจะมารีวิวเปิดกล่องของตัวภารกิจ สามสิบ นาทีหรือ สามสิบ มิลลิเมตร ของตัว Spintia Commando Type นะครับ ก็คือในซีรีส์นี้เนี่ยผมก็เล็งไว้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ซื้อมาได้หลายเดือนแล้วแหละ <laughs> ซื้อมาดองไว้อะโอเคนะครับ ที่ box art นะครับ ตัวตัวนี้เนี่ยมันก็จะออกเป็นโทนสีแดงๆ ซึ่งก็ถูกใจผมอยู่นะ คือเป็นคนที่ชอบพวกสีแดงบ้างอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยนะครับ โอเค แล้วก็ดูจากรูปทรงแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยดูจากรูปด้านขวาตรงนี้เนี่ยนะครับคล้ายๆเป็นหุ่นผู้หญิงนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นหุ่นตรงกลางตรงนี้เนี่ยมันเหมือนมีสองร่างบอกผมก็ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้เนี่ยผมว่าดูแล้วมันเท่ดีนะฮะโอเค ต่อมาตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นตอนแบบทำท่าแอคชั่นนะครับ ถือปืนแล้วก็มีถืออาวุธดาบโจมตีอะไรแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อของมันนะฮะ Spintia Commando Type นะครับโลโก้ Bandai ที่ก็ยังอยู่ในเครือของ Bandai นั่นเองนะครับอ่ะ โอเค มาดูด้านข้างกันบ้างนี่ฮะด้านข้างนะครับ ก็เหมือนเป็นภาพตัวอย่างตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เหมือนแบบว่ามันถอดเกาะได้นะครับ แล้วก็มีตัวเกาะของมันอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็ตอนจัดท่าแอคชั่นต่างๆนะครับเนี่ยถือ Combat Knife นะครับ ถือปืน แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย Arm Cannon นะครับ ก็ดูแล้วน่าจะจัดท่าได้ พอสมควรนะฮะ ส่วนมุมนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับอ่าต่อมาที่ด้านนี้นะครับ ก็จะมีป้าย เตือนต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้วิธีประกอบเขาบอกว่าไม่ต้องใช้กาวนะครับ ไม่ต้องทำสี แต่ว่าต้องมีคีม <laughs> ต้องมีคีมตัดนะฮะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในพร้อมกันนะครับ เปิดออกมาแล้วนะฮะก็จะมีหนึ่งถุงครับสอง คู่มือ แล้วก็สามนะครับ มีทั้งหมดสามถุงนะฮะ เดี๋ยวเราแกะมาดูข้างในพร้อมกันนะครับ เรามาดูที่คู่มือกันก่อนนะครับ ที่ด้านบนนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นประวัติคร่าวๆของหุ่นตัวนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะก็จะเป็นหุ่นตัวอื่นๆนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันมีทำเป็นซีรีส์การ์ตูนด้วยหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะอ่ามันมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามด้วย เออเฮ้ยอย่างเราทำเป็นเกมเนี่ยนะครับ แต่ว่าเลเวลเลเวลสองเนี่ยมันเขียนว่า ต้องซื้อ part เสริมเอาเองนะครับ ก็คือน่าจะต้องไปซื้อพวกตัวอื่นๆ แล้วก็น่าจะใช่เนี่ยประมาณนี้นะครับ ซื้อตัวอื่นเพื่อที่จะเอา part มาแต่งหุ่นมั้งนะครับ โอเคอ่ะเรามาดูด้านในกันนะครับ แผง runner นะฮะก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ แปด แผงนะครับอ๋อ ซี สอง ด้วยเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า แผงครับโอเค อ่ะวิธีประกอบก็ดูแล้วก็ไม่ยากนะฮะเนี่ยฮะประมาณนี้ นะครับ ดูแล้วก็คล้ายๆ Entry Grade หรือเปล่าเออผมว่าดูทรงแล้วน่าจะคล้ายๆกันนะครับ โอเค น่าจะประกอบง่ายกว่า HG ด้วยนะฮะ โอเคหมดแล้วด้านหลังก็ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับ part runner นะครับว่า ตรงนี้ประกอบส่วนไหนอะไรประมาณนั้นแบบย่ออีกทีหนึ่งมั้งนะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดของตัวหุ่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแผง runner กันครับ เริ่มที่แผง เอ หนึ่ง นะฮะก็จะเป็นโทนสีดำนะฮะน่าจะเป็นช่วงเกาะของตัวหุ่นนะครับส่วนลวดลายที่ แผงเนี่ยชิ้นส่วน part นะครับก็พอเห็นอยู่บ้างนะครับเนี่ยมีขีดให้เราสามารถเดินเส้นตัดเส้นได้นะครับไม่มากนะฮะมีอยู่ชิ้นหนึ่งก็สองขีดสามขีดอะไรประมาณนั้นนะครับ ถัดมาแผง บี หนึ่ง นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนสีแดงแบบเข้มนิดนึงครับไม่มากนะฮะแล้วก็ชิ้นส่วน part นะครับก็น่าจะมีส่วนหัวตัวนะครับแล้วก็น่าจะเป็นขานะฮะส่วนลวดลายนะครับก็โอเคอยู่นะเนี่ยอย่างเช่นตรงใบหน้าเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า มี มีร่องมีขีดอะไรเงี้ยนะครับที่หน้าอกก็เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมา บี สอง ครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งจากของ บี หนึ่ง นั่นเองนะฮะถัดมา ดี สาม ครับก็จะเป็นโทนสีแดงเช่นเดียวกันนะฮะก็เหมือนจะเป็นเกาะช่วงนอกของตัวหุ่นนะครับอย่างเช่นตรงตรงหัวนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นช่วง body นะฮะแล้วก็จะมีอาวุธปืนนะฮะส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะฮะตรงอาวุธปืนเนี่ยร่องก็จะมีเห็นชัดเจนเลยแล้วก็เยอะพอสมควรด้วยนะฮะ ถัดมา ดี สี่ ครับก็จะเป็นโทนสีแดงเช่นเดียวกันนะฮะก็จะมีชิ้นส่วนเกี่ยวกับโล่ดาบถัดมาครับแผง ซี หนึ่ง กับ ซี สอง นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำเลยนะครับมันเขียนว่าเป็นแผง frame นะฮะก็คือพวกโครงในของตัวหุ่นนั่นเองนะครับก็จะมีพวกฝ่ามือนะครับแล้วก็น่าจะเป็นพวกตามจุดขยับตรงจอยต่างๆนะฮะ ถัดมา เอ สอง ครับอันนี้จะเป็น part clear ใสนะฮะสีเขียวแบบเลมอนเลยนะฮะดูแล้วก็สวยงามดีนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับ พี ซี เจ็ด นะครับก็จะเป็นจอยยางกลมๆเอาไว้ติดพวกตามจุดขยับของตัวหุ่นดูรายละเอียดของแผง runner ครบหมดแล้วนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เขียนบอกว่า สามสิบ นาทีใช่ไหมแต่ผมคิดว่าถ้าผมประกอบคง สามชั่วโมงหรือเปล่า <laughs> น่าจะประมาณสามชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าประกอบจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งใจว่าคงจะประกอบดิบอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าทำสีมาสองตัวสามตัวติดติดกันรู้สึกเหนื่อยครับ ก็อาจจะประกอบดิบอย่างเดียวเลย และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบดิบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะฮะ หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางเราด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอในคลิปใหม่กันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย